เอาถุงใสๆแล้วก็เอาดินสอสีมาทิ่มทุกคน โอ้ ทุกคน เอาสีมาขนาดนี้แล้วก็น้ำไม่ไหลเลยเอามีน้ำออกทุกคนมีน้ำออกนี่มันแปลกมากทุกคน มันเป็นไปได้ยังไงทุกคนเอ้ยทุกคน จ้าวันนี้ดินมีคลิปใหม่
อีกแล้วเหรอ
เขาบอกว่าเราใส่น้ำในถุงแล้วก็เรามัดใช่ไหมถ้าเราเอาดินสอแล้วก็มาทิ่มทิ่มไปใช่ไหมมันจะทะลุแล้วก็มันจะไม่รั่วทุกคน
จริงเหรอ
เออ มาทุกคนมินมึงช่วยกูหน่อยมิน
โอเคไหม
ตื่นมาเราดินสอตอนเช้า
ผมผมผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้ครับ
ทำไมครับ
เพราะว่าน้ำมันต้องไหลออกมาแน่นอน
พอเสียบทะลุไปทุกคนแรงดันจากอากาศนะทุกคนแรงโน้มถ่วงโลกกดเอฟเฟกต์ทุกคนมันจะย้อนแย้งแล้วทำให้น้ำไม่ไหล
ดีน่ะย้อนแย้งมากเลย
สามสองหนึ่ง ปิมกลัวทำไมมึงเชื่อใจกูเปล่า
โอเคเชื่อเชื่อ
สามสองหนึ่งมา
เฮ้ยมันมันมัน smooth อย่างนั้นเลยเหรอวะ มันมันมัน
คุณถือว่าผมเป็นศาสตราจารย์ไหมครับ
ศาสตราจารย์ครับพอจับมือ
ผมคารวะ